กระบะสุดล้ำพลังงานไฟฟ้า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning เปิดตัวแล้วสำหรับ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกได้ว่าล้ำที่สุดในกลุ่มรถกระบะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ เป็นกระบะขนาด Full Size ที่ไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตาม ถือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาให้เป็นขุมพลังไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในอนาคตอุตสาหกรรมยานยนต์คงจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากเครื่องยนต์สันดาปเป็นแบบมอเตอร์อย่างแน่นอน สำหรับ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning มาพร้อมกับการดีไซน์เพิ่มความล้ำสมัยในแบบรถ อี วี ซึ่งถูกปรับจาก Ford F หนึ่งห้าศูนย์ รุ่นโฉมปกติ เริ่มตั้งแต่การดีไซน์ด้านหน้า ไฟหน้าแบบไดนามิกพร้อมกับหลอดไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแนวยาวในส่วนบนของกระจังหน้า ด้านหลังเป็นไฟเบรกและไฟหรี่ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ตามภาพนี้เลยนะครับ ทางด้านล้อนั้นจะให้มาพร้อมกับล้อขนาด สิบแปด นิ้ว บึกบึนและลงตัวตามสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก่อนจะไปในไฮไลท์สำคัญ ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning สวยไหมครับ ถูกใจหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ สำหรับไฮไลท์อย่างขุมพลังของ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง สอง ตัว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ให้พละกำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งพันห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราการเร่งจาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง สี่ วิ นอกจากนี้ยังสามารถรองรับการบรรทุกมากกว่า เก้าร้อย กิโลกรัม และสามารถลากน้ำหนักได้ราว สี่พันห้าร้อยสามสิบหก กิโลกรัม สำหรับ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning มีแบตเตอรี่มาให้เลือกถึง สอง แบบนั่นก็คือ หนึ่ง Standard Range สามารถขับขี่ได้ระยะทางประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร สอง Extended Range สามารถขับขี่ได้ระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร โดยวัดตามมาตรฐาน อี พี เอ สหรัฐอเมริกา ในส่วนของการชาร์จ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning มีอุปกรณ์ชาร์จไฟบ้านที่ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งสามารถชาร์จแบตแบบ Extended Range เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด ชั่วโมง นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถชาร์จไฟในระยะสั้น หนึ่ง ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ราว ห้าสิบ กิโลเมตร สำหรับในการชาร์จแบบ Fast Charge แบบไฟ ดี ซี ให้กำลังไฟ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จากเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จาก สิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบเอ็ด นาที และสามารถวิ่งได้ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร นอกจากจะเป็นรถแล้วยังจะเป็นเครื่องจ่ายไฟขนาดใหญ่ให้ได้อีกด้วย Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning มาพร้อมกับระบบ Pro Power On Board ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆได้ถึง เก้าจุดหก กิโลวัตต์ แบ่งเป็นด้านหน้า สองจุดสี่ กิโลวัตต์ และด้านหลังอีก เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ ซึ่งการจ่ายไฟนี้จะหยุดแบบอัตโนมัติ เมื่อแบตลดลงเหลือ หนึ่งในสาม หรือสามารถตั้งค่าเพื่อให้จ่ายไฟในระดับต่ำ เพื่อที่จะสามารถขับไปยังสถานีชาร์จใกล้เคียงได้นั่นเอง ด้วยความเป็นรถ อี วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิ่งที่มาคู่กันคือความไฮเทคและล้ำสมัย โดยจะมีคู่ฟัดอย่าง Tesla Cybertruck มาดูกันดีกว่าว่า Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning จะมีอะไรมาสู้ เริ่มจากระบบ Infotainment Sync โฟร์ เอ ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ให้มีความเสถียรมากกว่าเดิม โดยสั่งงานผ่านระบบหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ สิบห้าจุดห้า นิ้ว และยังสามารถคำนวณปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ พร้อมยังสามารถอัปเดตข้อมูลและซอฟต์แวร์ต่างๆได้ สำหรับระบบช่วยขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติ ด้วยระบบ Blue Cruise ที่สามารถใช้งานขับขี่แบบ Hand Free แบบไม่ต้องจับพวงมาลัยบนถนนที่กำหนดได้ ยาวถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร โดยฟีเจอร์นี้ครอบคลุมเฉพาะเส้นทางในอเมริกาและแคนาดา โดยในอนาคตจะมีอัปเดตเส้นทางอื่นๆต่อไป ย้ำอีกครั้งสำหรับ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning นั้นไม่ได้ทำมาขายไทยอย่างแน่นอนครับ แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ค่าย Ford ได้พัฒนากระบะ อี วี มาแล้ว ซึ่งในอนาคตอาจจะมีให้เห็น Ranger อี วี หรือ Hybrid มาให้ชาวไทยใช้ก็ได้นะครับ แล้วท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างครับกับ Ford F หนึ่งห้าศูนย์ Lightning สวยหรือเปล่า ขุมพลังแบบนี้ดีไหม แล้วถ้าหาก Ranger ขุมพลัง อี วี แบบนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าน่าสนใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ